สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่อ้วนคือเก่าเนาะจ้ามื้อนี้แม่อ้วนสิพาไปป่นปลาเข็งจ้าปลาเข็งอัน แม่อ้วนนั่น ให้พ่อสร้างนุ่นแล้วอันปิ้งให้เนาะจ้า ปิ้งปลาเข็งใส่อันเตาถ่านจ้ะพี่น้อง ปิ้งแล้วแล้วแม่อ้วนก็สิ อันตำป่นจ้า ตำป่นอัน ป่นปลาเข็งแม่พี่น้องแม่อ้วนบ่ได้อัน ต้มใส่อันน้ำหม้อปลาร้าเนาะจ้าแต่ว่าแม่อ้วน ปิ้งจ้าให้พ่อสร้างนุ่นปิ้ง เราดังไฟปิ้งกบจ้าเราดังไฟปิ้งกบอันนี้แม่อ้วนก็เลยให้เราอัน ปิ้งปลาเข็งให้นำจ้าแล้วก็สิตำป่นแล้วก็สิลวกผักเนาะจ้ากินข้าว จ้า ก็ขั่วบักพริกเนาะจ้าขั่วพริกแดงจินดาเนาะจ้าขั่วใส่กันเอาไปแม่อ้วนสิพาไป อัน ป่นปลานำกันไปกันเลยจ้า แม่อ้วน ปิ้งปลาเข็งเนาะจ้าปิ้งปลาเข็งแล้วว่าสิตำป่น จ้าปิ้งเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องอันนี้ก็เป็น พริกเนาะจ้า หอมหัวแดงแม่อ้วนเบิดบัดนี้แม่อ้วนก็เลยเอากระเทียมใส่เนาะจ้ากระเทียมใส่แทน จ้า อันนี้แม่อ้วนลวกผักจ้าลวกผัก อันนี้มันต้มหมักน้ำจ้ะพี่น้องบ่ทันได้สุกจ้าเฮาปิดฝาหม้อไว้ซะก่อนจ้า แม่อ้วนคั่วพริกแล้วจ้ะพี่น้อง เอาลงตำ คั่วพริก แล้วหาหม้องไว้กระทะก่อนจ้ะพี่น้อง ปลาเข็ง จ้ะมื้อนี้แม่อ้วนสิพาป่นปลาเข็ง อันนี้น้ำปลาร้านะจ๊ะน้ำปลาร้าแม่อ้วนต้มไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะต้มน้ำปลาร้าสุก จ้ะก่อนอื่นแม่อ้วนก็สิตำพริกนะจ๊ะ ตำพริกกับกระเทียม ให้ละเอียด ตำไปเรื่อยๆเนาะพี่น้อง จ้ะพอตำพริกแล้วบัดนี้แม่อ้วนก็สิพามาแกะปลาเอาแต่เนื้อปลาเนาะจ้ะพี่น้อง แกะปลา ปลามันมันจ้ะ ปลา เข็ง หรือว่าปลาหมอเนาะจ้ะเดี๋ยวแม่อ้วนแกะปลาก่อนนะจ้ะ เสียงแมวถือกินปลาพี่น้อง อันนี้คือแม่อ้วนแกะเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะบัดนี้แม่อ้วนก็เสียใส่ลงตำ จ้ะ ป่นปลา ป่นปลาเข็ง อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้ะ แม่อ้วนนี่สิเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวอาหารอีสานจ้ะ พ่อแม่พี่น้องท่านใดเคยกินก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เด้อจ้ะ ป่นปลาเข็ง สูตรแม่อ้วนนี่ก็สิเอาไปย่างไฟเนาะจ้ะย่างด้วยเตาถ่าน เนาะจ้ะเอาไปย่างเตาถ่านให้ปลาสุกเนาะจ้ะ พอสุกแล้วเราก็เอามาแกะตำป่น ถ้าเฮ็ดแบบนี้จ้ะสูตรนี้หอมจ้ะพี่น้อง อันนี้คือน้ำปลาร้านะจ๊ะน้ำปลาร้าแม่อ้วนต้มไว้ต้มสุกแล้วจ้ะ ต้มปลาร้า กินอิ่มแล้วเด้พี่น้องแมวก็ได้ อันแม่อ้วนเราใส่ปลาทูให้กินแล้วจ้ะ ใส่เบิดแล้วเนาะนี่ จ้ะ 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 พอเราเอาน้ำปลาร้าต้มใส่แล้วนะจ๊ะ แม่อ้วนก็จะแป้งนัวใส่จ้ะ แป้งนัวใส่ลงไป นี่ ก็จะใส่น้ำปลา เดียลายอยู่ด้วยขวดนี้ก็ได้ เดี๋ยวแม่อ้วนซิมก่อนจ้ะพี่น้อง แม่อ้วนใส่น้ำปลาหลายโพดพี่น้อง น้ำต้มสุกใส่อีกจักหน่อยก่อนมันเค็ม ข่อยว่าแล้วตัวแบบอัน ป่นปลาข่อยสิเค็ม ใส่อีกจักหน่อยก่อน ดีแต่ว่าแม่อ้วนบ่บีบใส่เบิดจ้ะ บัดนี้ผัดจางได้บัดนี้ อีกจักหน่อยก่อน พอ ใส่ถ้วยนี่เนาะจ้ะพี่น้อง ป่นปลาเข็งสูตรแม่อ้วนพากินพาแซ่บ มื้อนี้แม่อ้วนก็พามาเฮ็ดกับข้าว ป่นปลานะจ๊ะ ตอนนี้เฮาก็สิเอาต้นหอมใส่ แม่อ้วนไปหาซื้อแมงหอมๆ มาใส่อยู่จ้ะพี่น้อง บ่มี มันหลาย เป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า แวะมากินนำกันเด้อบัดทีนี้พี่น้อง จ้า พอเฮาป่นปลา แม่อ้วนป่นปลาแล้วเนาะจ้า จ้า เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แวะมากินนำกันเด้อจ้า ป่นปลาเนาะจ้า แล้วก็มีส้มผักเสี้ยนเนาะจ้าพี่น้อง ส้มผักเสี้ยน แล้วก็ต้มหน่อไม้จ้า ต้มหน่อไม้ เมนูของเฮามื้อนี้เนาะจ้า แซ่บๆ นำกันพี่น้อง กับข้าวของเราวันนี้ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะจ้า ตามความชอบ มาตอนนี้มีฮอดผักสดเด้พี่น้อง พุ้นละผักสดก็มี แม่อ้วนนี่เป็นคนมักกินผักเนาะจ้า มีแตง มีก็จ้า ถั่ว แวะมากินด้วยกันจ้า ข้าวสวยเนาะจ้า จ้า ข้าวสวยหุงไว้จ้า บ่ทันเบิดก็เลยบ่หุงอีกจ้าพี่น้อง ข้าวสวยกินกับป่นปลาเข็งแซ่บๆ ต้มหน่อไม้ เอาแวะมากินนำกันเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกๆ ท่านเนาะจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณที่เข้ามารับชมช่องแม่อ้วนพากินพาแซ่บเนาะจ้า มักกะไลค์ถืกใจกะแชร์ให้แม่อ้วนคือเก่าเนาะจ้า มื้อนี้แม่อ้วนก็มาป่นปลาเข็งสู่พ่อแม่พี่น้องกินเนาะจ้า ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่อ้วนนำเด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะจ้า เอา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ